มันต้องทำอะไร เกมจีบหนุ่มเหรอเพื่อน ใช่ เกมจีบสาว <laughs> เรา roleplay เป็นหนุ่ม ตอนนี้กดอะไรไม่ได้เนาะ อุ้ย กดรูปนี้ได้ ธีมอะไรวะเนี่ย หญิงชาย เหมือนกดอันนี้ได้ อันนี้เรา ฉากตอนนี้คือฉากที่เราจะเข้าไปจีบสาวเนาะ แต่จะเข้าไปยังไง อ๋อ เข้าไปคุยเรื่องธีม ชวนนายบอกว่าเนี่ย ปีนี้เนี่ย เขาจัดธีมได้แบบว่า น่าสนใจมากเลยนะ อยู่ดีก็คุย ผู้หญิงก็ เออ ใช่ใช่ ผู้หญิงและผู้ชาย เนี่ย <laughs> ผสมผสานเข้าด้วยกัน เออ เนี่ย อะไรสักอย่างที่มันแบบว่าแปลว่าความรักและความโรแมนติกน่ะ เกมเกี่ยวกับความรัก ฉันชอบนะ มันรู้สึกแบบ เหมือนรูปภาพที่แบบว่า ในรูปภาพเนี่ยมันแบบมีความหมาย อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ มันทุกอย่างมีสองด้านเสมอ จริงๆ ใช่ใช่ใช่ คิดเหมือนกันเหมือนกันน่ะ จริงควรแบบ ควรจะใส่อะไรสักอย่างลงไปที่ในเกมของเราที่เกี่ยวกับความรักนะ มันต้องเท่มากแน่ๆเลยอ่ะ incorporate ก็คืออะไรวะ ความสัมพันธ์เนาะ ใช่ใช่ อย่างนั้นแหละ เธอควรลองดูนะ โอเค แล้วก็ we talk about โอเค เราก็ได้คุยกันเรื่องแบบไอเดียเกมกันนานสองนานเลยสักพักเพื่อนร่วมทีมก็กลับมา อ๋อเหมือน อ๋อ มันแค่มาบอกแต่คงไม่ได้ทำจริงๆประมาณนั้น <laughs> คุยเฉยๆ เริ่มได้ดีแล้วไงต่ออะ นี่ กดได้เลยปะ ไปส่งเลยก่อนแล้วกัน กดไลค์ก่อนเลย เอาจริงนะนางเอกมันผู้หญิงมันไม่รู้ได้ไงว่าเรามาแอบส่องอะทั้งที่เราแม่งกดไลค์ทุกอัน มีกดอะไรได้ด้วย โอเค มันกดอะไรได้อีกไหมเนี่ย กดไม่ได้แล้วเหรอ โอเค บ่นเรื่องบอสให้ฟัง จริงก็ดีที่นางมาบ่นด้วยกันนะ เพราะว่าถ้านางไม่มาบ่นด้วยกันเราก็ไม่รู้หรอกว่า แล้วก็ไม่มีทางได้ไปเดทประมาณนั้น เชอร์ล็อกโฮมแคท พานางมาดู ไปดูด้วยกันเถอะ รอหนังเรื่องนี้ออกมานานแล้ว มันเคยเป็นนิยายมาก่อน ส่วนอันนี้แม่งต้อง อันนี้ต้องทำให้มันครบ11ป่ะวะ คิดว่าไม่ต้อง อันนี้คืออะไรอะ ต้อง11ด้วยเหรอ ตายห่าจะได้นอนไหมเนี่ย สกิปไม่ได้เหรอ โอเค กูตายซะมั้งนี่ เอาวะ อยู่ที่ดวงละ ของแบบนี้ โอ้ย เอาละ อันนี้ต้องตั้งสติดี อันนี้ถูกแหละ จำได้ เฮ้ย จำได้ <laughs> เฮ้ย พอนั่งตั้งสติดีมันก็ได้เนี่ย เทพแล้ว <laughs> เล่นมาประมาณ6รอบ โอเค ในโรงหนังมันทำอะไรได้มั่งเนี่ย ในโรงหนังมันทำอะไรได้อีกไหมนอกจาก นั่งคุยกันอะ จูบกันในโรงหนังได้ไหม กดไม่เลิกเลยตอนนี้กลัวกดอะไรได้แล้วมันไม่บอก เออแต่มันก็นี่ไกลๆวะนะว่ามันเหมือนจะขยับได้ตรงนี้แต่คือก็ไม่ได้มองไง ดุกดิกดุกดิกอะดุกดิกดุกดิก นอฮอจับมือกันเรียบร้อย เป็นภรรยาที่ support สามี ผู้หญิงบอก ผู้ชาย ทำงานเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตสั้น ก็ควรจะใช้ชีวิตในสิ่งกับคนที่คุณที่รักกับคนที่คุณรัก อันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ นั่งรอเฉย ข้ามอะไรไปอ่ะ เฮ้ย ข้ามอะไรไป บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ข้ามอะไรไปวะ ข้ามอะไรไปวะ อ้าวข้ามอะไรไปอ่ะ ข้ามอะไรไปวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายเดี๋ยวรู้ ข้ามอะไรไปอ่ะ ยังไม่ได้กดคุย มันได้เหรอ เออใช่ อันนั้นก็คิดอยู่ในใจแต่ว่ามันก็ขึ้นมาบอกว่ามันแบบว่าเป็น soulmate กันแล้วนะ เรื่องเกมกับเพลงยังไม่ได้กด เจ๋ง อันนี้สีเขียวอันแรก นี่ first date ดีมากสีเขียว นี่ค่ำคืนที่แสนสวยงาม ไม่ได้พูดอะไรแต่จับมือกัน เนี่ย ได้มันเขียวเนี่ยเห็นเปล่าไม่ต้องกดหรอก นี่ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพลงเปลี่ยนอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วล่ะ ได้กันแล้ว นี่ คุณคอย support เป็นผู้ฟังที่ดีตลอด นี่ นะ ไม่เคยแชร์ความรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะ โอ้เขาบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้แบบเอาเรื่องราวจากความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ย ของเขาเองอะมาทำเกม แสดงว่าเกมนี้คือเขาทำจากเรื่องจริงเหรอวะ อ๋อ แล้วก็ใช้เรื่องราวจากเกมเนี่ยมาขอแต่งงาน <laughs> ใช่เหรอไม่ใช่ อ๋อ ใช้เกม มาแบบว่ามาขอแบบขอเข้าคุยครั้งแรก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับฉันนะ แล้วก็หวังว่า เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยไปตลอดชีวิต อยู่กันเรื่อยๆเรื่อยไป อ๋อมันขอแต่งงานกันด้วยเกมนี้ว่ะ น่ารักมากเลย นี่ไงครบแล้วนี่ น่ารักมาก โอเค happy ending จ้า แต่ว่าเกมนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว มี3เรื่อง ซึ่งอีก2เรื่องจะมาเล่นวันอื่น วันนี้ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า